Changemaker Library.
ทำไมคนเรายิ่งอ่อนน้อม ถึงยิ่งมีพลังให้คนอื่นทำตาม สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ก็พบกันอีกเช่นเคยกับรายการ Changemaker Library ห้องสมุดสำหรับผู้สร้างการเปลี่ยนแปลง วันนี้เรามาถึง อี พี ที่ ร้อย กันแล้วนะครับ
นี่คือ episode ที่ร้อยของเราค่ะคุณผู้ฟัง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะคะ ไม่คิดว่าเราจะทำได้อึดขนาดนี้ อาจจะสะดุดไปตอนที่เราไปญี่ปุ่น ไปดูงานเอ็กซ์โปที่โอซาก้ากัน แล้วคอมพิวเตอร์ที่เราตั้งไว้ที่ไทยที่ใช้ตัดต่อภาพประกอบมันพัง เราเลยหยุดไปอาทิตย์หนึ่ง แต่เราก็กลับมาทำต่อวันละตอน จนตอนนี้ตอนที่ร้อยแล้ว เราหยิบหนังสือเล่มโปรดของพวกเรา Give and Take ของ AdamGrant มาเล่าให้ฟังกันต่อนะคะ ในบทที่ ห้า ที่ชื่อว่า The Power of Powerless Communication: How to be Modest and Influence People หรือพลังของการสื่อสารแบบไร้พลัง เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิธีการเป็นคนถ่อมตัว และมีอิทธิพลต่อผู้อื่น
ใช่เลยครับ พอพูดถึงการโน้มน้าวใจ หรือการพูดให้คนเชื่อเนี่ย คุณดาวนึกถึงภาพแบบไหน ปกติเราก็ต้องคิดว่า คนพูดต้องดูมั่นใจมากๆ เสียงดัง ฟังชัด โปรไฟล์ดีสุดๆ ห้ามแสดงความอ่อนแอออกมาเด็ดขาดใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ต้องดูเป็นผู้นำ เข้มแข็ง ต้องดูstrong เข้าไว้ แต่หนังสือเล่มนี้กลับบอกว่า บางทีการแสดงความไม่สมบูรณ์แบบของเราออกมาบ้างเนี่ยแหละ คือสุดยอดเครื่องมือในการโน้มน้าวใจคนเลยนะ
น่าสนใจมาก งั้นต้องให้คุณดาวเปิดเรื่องให้ฟังหน่อยแล้วครับ
ได้เลยค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงของทนายความหนุ่มคนหนึ่งชื่อเดฟวอลตัน เขาต้องขึ้นว่าความในคดีใหญ่ครั้งแรกในชีวิต ที่สำคัญคือเดฟมีอาการพูดติดอ่างนิด ๆ มาตั้งแต่เด็ก
โห แค่คิดก็กดดันแทนแล้ว การเป็นทนายที่พูดติดอ่างเนี่ย มันดูเป็นจุดอ่อนร้ายแรงเลยนะ
ใช่เลยค่ะ แล้วคู่ต่อสู้ของเขาคือใครรู้ไหม เป็นทนายระดับ super lawyer ของรัฐ ดีกรีจากมหาวิทยาลัยดัง ประสบการณ์โชกโชน พูดจาฉะฉานคมกริบ ชนิดที่ใครๆก็ต้องยอม แต่เรื่องมันพีคกว่านั้นอีกค่ะ ในบรรดาลูกขุนมีอยู่คนหนึ่งที่แสดงออกชัดเจนมากว่าไม่ชอบเดฟเลย เวลาเดฟพูดก็จะทำหน้าเยาะเย้ย ไม่สบตา คือดูถูกกันสุดๆ
โอ้โห สถานการณ์ดูสิ้นหวังมากเลยนะ ทั้งพูดติดอ่าง ทั้งเจอทนายขั้นเทพ แล้วยังมีลูกขุนที่ไม่เป็นใจอีก
และในวันที่ต้องแถลงปิดคดี เดฟก็เกิดอาการพูดติดอ่างขึ้นมาจริง ๆ ค่ะ เขาดูประหม่าไม่มั่นใจเลย แต่ผลลัพธ์กลับพลิกล็อกถล่มทลาย เดฟวอลตันชนะคดีนั้นค่ะ ได้รับเงินรางวัลไปกว่า เจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ
จริงดิ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
เรื่องมันน่าทึ่งตรงนี้ค่ะ หลังจบการพิจารณาคดี พวกลูกขุนเดินเข้ามาหาเดฟ แล้วบอกว่าพวกเขานับถือในความกล้าหาญของเดฟมาก ที่กล้ามาเป็นทนายทั้งๆที่พูดติดอ่าง การติดอ่างของเขาไม่ได้ทำให้เขาดูอ่อนแอเลย แต่มันทำให้เขาดูเป็นคนจริง ๆ ดูจริงใจ และน่าเอาใจช่วยมากๆ
อ๋อ เข้าใจแล้ว มันคือการเปลี่ยนจุดอ่อนให้กลายเป็นสิ่งที่คนนับถือในตัวเราแทนนี่เอง ในหนังสือเขาอธิบายเรื่องนี้ไว้ชัดเจนเลยครับว่า เส้นทางสู่การมีอิทธิพลเหนือคนอื่นเนี่ย มันมีอยู่สองทางใหญ่ๆ
ทางไหนบ้างคะ
ทางแรกเรียกว่า dominance หรือการใช้อำนาจ คือการทำให้คนอื่นยอม เพราะเราดูเหนือกว่า แข็งแกร่งกว่า เหมือนหัวหน้าที่ชอบสั่งเสียงดัง หรือคนที่ชอบพูดข่มคนอื่น ซึ่งเป็นสไตล์ของคนที่เป็นผู้รับ หรือ taker นั่นเอง
ส่วนอีกทางก็คือ prestige หรือความน่านับถือ ซึ่งก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเดฟนั่นเอง
ถูกต้องครับ Prestige คือการที่คนอื่นยอมทำตาม เพราะพวกเขานับถือ ชื่นชม และศรัทธาในตัวเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่คนที่เป็นผู้ให้ หรือ giver มักจะสร้างขึ้นโดยไม่รู้ตัว การพูดติดอ่างของเดฟ มันเลยกลายเป็นการสร้าง Prestige ทำให้ลูกขุนรู้สึกเชื่อใจเขามากกว่าทนายฝั่งตรงข้าม ที่ดูสมบูรณ์แบบเกินไป
มันมีอีกเรื่องในหนังสือที่อธิบายเรื่องนี้ได้ดีมากเลยค่ะ เป็นเรื่องของผู้เขียนหนังสือเอง AdamGrant ตอนที่เขาได้รับเชิญไปสอนนายทหารอากาศระดับสูง ซึ่งแต่ละคนเนี่ยอายุมากกว่าเขาเป็นเท่าตัวเลย
นึกภาพออกเลย เป็นศาสตราจารย์หนุ่มๆ ไปสอนนายพลเก่าๆ
ใช่ค่ะ ครั้งแรกที่ไปสอน AdamGrant พยายามพูดแบบมั่นใจสุดๆ โชว์โปรไฟล์ตัวเองว่าเก่งอย่างนั้นอย่างนี้ ผลคืออะไรคะ พวกนายทหารไม่ฟัง แถมยังเขียน feedback กลับมาแบบเจ็บๆ ว่าความรู้ของผู้ฟังอาจจะเยอะกว่าคนพูดอีกนะ
โอ้ย เจ็บจี๊ดเลย
แต่ AdamGrant ก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ ครั้งที่สองเขาเปลี่ยนวิธีใหม่เลย เขาเปิดคลาสด้วยการพูดติดตลกว่า ผมรู้ว่าพวกคุณหลายคนกำลังคิดอะไรอยู่ จะมาเรียนรู้อะไรจากศาสตราจารย์ที่อายุเหมือนเด็ก สิบสอง ขวบได้ ปรากฏว่าทั้งห้องระเบิดเสียงหัวเราะออกมาเลยค่ะ บรรยากาศผ่อนคลายขึ้นทันที แล้วการสอนครั้งนั้นก็ประสบความสำเร็จมากๆ
นี่เองที่เขาเรียกว่า ปรากฏการณ์ทำเปิ่นแล้วคนรัก หรือ Pratfall Effects คือถ้าคนที่ดูเก่ง ดูมีความสามารถอยู่แล้วทำอะไรเป็นเปิ่น หรือแสดงความไม่สมบูรณ์แบบออกมาบ้าง มันจะยิ่งทำให้คนรู้สึกชอบ รู้สึกเข้าถึงง่าย และรู้สึกว่าคนคนนี้ก็เป็นมนุษย์เหมือนเรานี่เอง พอพูดถึงการโน้มน้าวใจ ภาพของนักขายเก่งๆ ที่พูดจาหวานล้อมสารพัดก็ลอยมาเลยใช่ไหมครับ แต่ในหนังสือเล่มนี้บอกว่า สุดยอดนักขายอาจจะไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุด แต่เป็นคนที่ถามเก่งที่สุดต่างหาก
ใช่เลยค่ะ มีเรื่องของ Bill Grumbles ผู้บริหารของช่อง เอช บี โอ ตอนที่เขาเริ่มทำงานใหม่ๆ เขาไม่มีประสบการณ์ด้านการขายเลย แต่กลับทำยอดขายได้มากกว่าเซลส์แมนคนอื่นถึง สี่ เท่า
เขาทำยังไงล่ะนั่น
เคล็ดลับของเขาง่ายมากเลยค่ะ เวลาไปพบลูกค้า เขาแทบจะไม่พูดถึงสินค้าของตัวเองเลย แต่เขาจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการถามคำถามที่แสดงความใส่ใจจริง ๆ เช่น ชวนคุยเรื่องครอบครัวของลูกค้า ถามถึงทีมกีฬาที่เขาชอบ พอเขาเปิดโอกาสให้ลูกค้าได้พูดถึงเรื่องที่ตัวเองมีความสุข ลูกค้าก็จะรู้สึกดีกับเขามากๆ
อ๋อ ผมนึกออกเลย ในหนังสือเรียกว่า ความสุขที่ได้พูด หรือ the joy of talking คือคนเราเนี่ยจะรู้สึกดีและมีความสุขมาก เวลาได้พูดเรื่องของตัวเอง แล้วพอเราเป็นคนถาม เราก็จะกลายเป็นนักสนทนาที่วิเศษในสายตาเขาไปเลย ทั้งๆที่เราแค่ฟังอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องสร้างความสัมพันธ์นะ แต่การถามยังทำให้เรารู้ความต้องการที่แท้จริงของลูกค้าด้วย เหมือนเรื่องของคิวแดเอสโคโตพนักงานขายในร้านแว่นตาที่ทำยอดขายได้สูงสุดในบริษัท
คนนี้เป็นยังไงครับ
ผู้เขียนหนังสือเนี่ยเขาปลอมตัวเข้าไปเป็นลูกค้าในร้านแว่นหลายหลายร้าน เขาเจอพนักงานขายแบบแรกที่เข้ามาถึงก็พูดพูดพูด ชมว่าแว่นอันนี้เหมาะกับคุณมาก สีเข้ากับผิวสุดๆ คือพยายามจะยัดเยียดการขายอย่างเดียว แต่อีกร้านหนึ่งเขามาเจอคิวแด
คิวแดทำต่างออกไปเหรอ
แตกต่างโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ คิวแดแทบไม่พูดอะไรเลย แต่เริ่มต้นด้วยการถามคำถามง่ายๆก่อน เช่น ปกติใช้ชีวิตแบบไหนคะ เล่นกีฬาหรือเปล่า ทำงานหน้าคอมเยอะไหม เขาใช้คำถามเพื่อทำความเข้าใจลูกค้าก่อนจริง ๆ ทัศนคติของเขาคือ งานของผมคือการช่วยไม่ใช่การขาย ซึ่งสุดท้ายแล้ว วิธีนี้แหละที่ทำให้เขากลายเป็นสุดยอดนักขาย
เข้าใจเลย มันคือการเปลี่ยนจากการเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ไปเป็นการเอาลูกค้าเป็นศูนย์กลางนั่นเอง และพลังของคำถามมันยังมีอีกมิติหนึ่งที่ทรงพลังมาก ๆ ด้วยนะครับ
ยังไงคะ
มันคือสิ่งที่เรียกว่าการโน้มน้าวตัวเองหรือ self persuasion มีงานวิจัยหนึ่งเจ๋งมากครับ เขาพบว่าแค่เราเดินไปถามคนว่า คุณวางแผนว่าจะไปเลือกตั้งครั้งหน้าไหม แค่คำถามเนี้ยนะครับ สามารถเพิ่มโอกาสที่คนคนนั้นจะไปเลือกตั้งจริง ๆ ได้ถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
โห เยอะมาก ทำไมล่ะ
เพราะว่าแทนที่เราจะไปสั่งเขาว่า คุณต้องไปเลือกตั้งนะ ซึ่งมันทำให้คนฟังรู้สึกต่อต้าน เรากลับใช้คำถามที่ไปกระตุ้นให้เขาคิดกับตัวเองว่า เออ ใช่ การไปเลือกตั้งมันเปลี่ยนชีวิตเราได้นะ พอความคิดนั้นมันออกมาจากหัวของเขาเอง เขาก็จะเชื่อและทำตามความคิดของตัวเอง มากกว่าที่จะทำตามคำสั่งของเรา
สุดยอดเลย นี่คือศิลปะการโน้มน้าวใจขั้นสูงจริง ๆ คือการทำให้เขาคิดว่าเขาตัดสินใจด้วยตัวเอง
ใช่แล้วครับ เหมือนที่ทนายเก่งๆ เขาไม่ได้บอกลูกขุนว่าจำเลยผิด แต่เขาจะค่อยๆ วางหลักฐาน ตั้งคำถามชี้นำ จนลูกขุนสรุปออกมาเองว่าจำเลยผิดจริงๆ ซึ่งนั่นเป็นข้อสรุปที่ทรงพลังกว่ามากๆ
แต่พอพูดถึงพลังของคำถามแล้ว มันทำให้นึกถึงอีกประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ นั่นก็คือการเลือกใช้คำพูดของเรานี่แหละ
หมายถึง grammar หรือการใช้คำศัพท์สวยหรูเหรอครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ แต่เป็นการพูดในลักษณะที่ดูเหมือนไม่มั่นใจ นี่แหละที่หนังสือบอกว่ามันทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ คือมีเรื่องของชายคนหนึ่งชื่อดอนเลน เขาทำงานในเอเจนซี่โฆษณา แต่ไม่ได้อยู่ฝ่ายสร้างสรรค์ หรือที่เรียกว่า Creative วันหนึ่งเขาปิ๊งไอเดียสโลแกนรถยนต์โฟล์คสวาเกนขึ้นมาได้
สโลแกนว่าอะไรครับ
Drive it you get it หรือแปลไทยเท่ๆ ก็คือ แค่ได้ขับแล้วจะเข้าใจ ซึ่งมันเจ๋งมาก แต่ปัญหาคือตามกฎของบริษัทแล้ว คนที่ไม่ได้อยู่ฝ่าย Creative เนี่ยไม่มีสิทธิ์เสนอไอเดียโดยตรง
อ้าว แล้วเขาทำยังไงล่ะทีนี้
ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะเดินเข้าไปอย่างมั่นใจ แล้วบอกว่าผมมีไอเดียเด็ดมาก คุณต้องเอาไปใช้ แต่ดอนไม่ได้ทำแบบนั้นค่ะ เขาเดินเข้าไปหาหัวหน้าฝ่ายครีเอทีฟอย่างอ่อนน้อม แล้วพูดว่า ผมรู้ว่ามันอาจจะผิดกฎหน่อยนะครับ แต่ผมมีไอเดีย อยากให้ลองฟังดู คุณคิดว่าสโลแกนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คือแทนที่จะไปสั่งแต่กลับไปขอความเห็นแทน
ถูกต้อง ผลก็คือหัวหน้าคนนั้นชอบไอเดียของเขามาก แล้วสโลแกนนั้นก็ได้ใช้จริง ๆ แถมยังดังเปรี้ยงปร้าง ได้รางวัลมากมายเลยค่ะ นี่คือตัวอย่างของสิ่งที่เรียกว่า การพูดแบบไม่ฟันธง หรือ tentative talk
อ๋อ พอจะนึกภาพออกแล้วครับ มันคือการใช้คำพูดติดปากที่เราอาจจะใช้กันบ่อยๆ โดยไม่รู้ตัวใช่ไหมครับ เช่นคำว่า อาจจะ คิดว่านะ หรือการลงท้ายประโยคว่า ใช่นี่ครับ ว่าไหมคะ
ใช่เลยค่ะ หรือแม้แต่การออกตัวก่อนว่า อันนี้อาจจะเป็นไอเดียที่ไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าจุดๆๆคำพูดเหล่านี้มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณไปหาคนฟังว่า เราไม่ได้กำลังจะยัดเยียดความคิดของเรานะ แต่เรากำลังชวนคุณมาช่วยกันคิด และเราก็ให้เกียรติในความคิดเห็นของคุณด้วย
มันเลยช่วยลดกำแพงหรืออคติในใจของคนฟังลง ทำให้เขาเปิดรับไอเดียของเราได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แต่ผมก็มีคำถามนะ การพูดแบบนี้มันได้ผลดีเสมอไปเลยเหรอครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันเลยช่วยลดกำแพงหรืออคติในใจของคนฟังลง ทำให้เขาเปิดรับไอเดียของเราได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แต่ผมก็มีคำถามนะ การพูดแบบนี้มันได้ผลดีเสมอไปเลยเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ มันเลยช่วยลดกำแพงหรืออคติในใจของคนฟังลง ทำให้เขาเปิดรับไอเดียของเราได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แต่ผมก็มีคำถามนะ การพูดแบบนี้มันได้ผลดีเสมอไปเลยเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะมันก็มีข้อยกเว้นเหมือนกัน
ใช่ครับ ในหนังสือเล่าถึงเรื่องของผู้จัดการคนหนึ่ง ชื่อบาร์ตันฮิล เขาเป็นตัวเต็งที่จะได้เลื่อนตำแหน่งใหญ่เลยนะ แต่สุดท้ายเขากลับพลาดไปอย่างน่าเสียดาย ตอนสัมภาษณ์เนี่ยกรรมการถามเขาเกี่ยวกับความสำเร็จที่ผ่านมา
แล้วเขาตอบว่ายังไงคะ
เขาเอาแต่พูดว่าเราทำสำเร็จ ทีมของเราเก่งมาก เขาใช้คำว่าเราตลอดการสัมภาษณ์
อ้าว ก็ดีไม่ใช่หรอคะ ดูเป็นคนถ่อมตัวให้เกียรติทีม
ใช่ครับ ในมุมของการทำงานเป็นทีมเนี่ยมันดีมาก แต่ในบริบทของการสัมภาษณ์ครั้งนั้น กรรมการเขากำลังมองหาคนที่จะมานำทีมใหญ่ เขาเลยคาดหวังว่าจะได้ยินว่า ตัวตนของบาตันในฐานะผู้นำอยู่ตรงไหน พอเขาพูดแต่เราโดยไม่อธิบายให้ชัดว่า ผมในฐานะผู้นำทีมได้ตัดสินใจอะไรไปบ้าง หรือผมนำทีมฝ่าฟันอุปสรรคมายังไง กรรมการเลยรู้สึกว่าเขาอาจจะขาดความเป็นเจ้าของในโปรเจกต์นั้นครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว ไม่ใช่ว่าห้ามพูดว่าเรา แต่ต้องอธิบายให้ได้ด้วยว่า ผมหรือฉันทำหน้าที่อะไรในฐานะของเราใช่ไหมคะ มันไม่ใช่การขี้โม้ แต่คือการแสดงความรับผิดชอบในบทบาทของตัวเองให้ชัดเจน
ใช่เลยครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า ภาวะย้อนแย้งของผู้นำหรือ the leadership paradox คือการสื่อสารแบบพูดจาฉะฉานฟันธง อาจจะสร้างความประทับใจได้ดีในสถานการณ์ระยะสั้นๆ อย่างการสัมภาษณ์งานที่เล่ามานี้ แต่ถ้าเป็นการทำงานร่วมกับทีมในระยะยาว ผู้นำที่เอาแต่พูดว่า ผมทำ ผมสั่ง จะทำให้ลูกน้องไม่กล้าเสนอไอเดียดีๆ แล้วสุดท้ายผลงานของทีมก็จะแย่ลง
ในทางกลับกัน ผู้นำที่พูดว่าพวกเราที่ใช้การพูดแบบไม่ฟันธง และเปิดรับฟังความเห็นอยู่เสมอ จะเป็นผู้นำที่พาทีมประสบความสำเร็จได้มากกว่าในระยะยาว เพราะทีมจะรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง และอยากจะทุ่มเทเต็มที่ให้กับผู้นำคนนี้
ดังนั้นมันจึงขึ้นอยู่กับสถานการณ์และบริบทด้วยนะครับ ว่าเราควรจะสื่อสารแบบไหน แต่ถ้าจะให้พูดถึงสุดยอดเทคนิคของการสื่อสารแบบไร้พลัง ที่หนังสือเล่มนี้ยกให้ว่า ทรงพลังที่สุดแล้วล่ะก็
ต้องยกให้เทคนิคสุดท้ายนี้เลยค่ะ นั่นก็คือการขอคำแนะนำ
ใช่เลยครับ แค่การเอ่ยปากขอคำแนะนำเนี่ยนะ มันเปลี่ยนสถานการณ์จากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลย
มีเรื่องเล่าที่ดาวชอบมากค่ะ เป็นเรื่องจริงของนักวิทยาศาสตร์หญิงคนหนึ่งชื่อแอนนี่ ตอนนั้นบริษัทกำลังจะปิดโรงงาน และเสนอให้เธอย้ายไปทำงานที่สาขาอื่น แต่ปัญหาก็คือแอนนี่กำลังเรียนปริญญาโทภาคค่ำอยู่ ถ้าเธอย้ายไป เธอก็จะเรียนไม่จบ แต่ถ้าไม่ย้าย เธอก็จะตกงาน
โห เป็นทางเลือกที่ยากมากเลยนะ
ใช่ค่ะ ตอนแรกเธอก็เครียดมาก ไม่รู้จะทำยังไง แต่แทนที่เธอจะเดินเข้าไปต่อรองหรือเรียกร้องผลประโยชน์กับบริษัท เธอเลือกใช้วิธีที่ต่างออกไป เธอเดินเข้าไปหาผู้จัดการฝ่ายบุคคล แล้วถามคำถามง่ายๆ แต่ทรงพลังมาก ว่าถ้าคุณตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับฉัน คุณจะทำยังไงคะ
โอ้โห แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
อย่างกับมีเวทมนต์เลยค่ะ ผู้จัดการคนนั้นเปลี่ยนจากคนของบริษัท กลายมาเป็นพี่เลี้ยงที่คอยช่วยเหลือเธอทันที เขาพยายามวิ่งเต้นหาทางออกให้เธอ จนสุดท้ายเรื่องไปถึงผู้บริหารระดับสูง และบริษัทก็ยื่นข้อเสนอที่น่าทึ่งที่สุดให้แอนนี่ นั่นก็คือให้เธอใช้เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของบริษัท บินไปกลับเพื่อเรียนให้จบหลักสูตรได้เลย
จริงดิ จากพนักงานธรรมดาได้นั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของบริษัท แค่เพราะถามคำถามเดียวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เพราะหนังสืออธิบายว่าการขอคำแนะนำมันทำงานพร้อมกันถึง สี่ อย่างเลยทีเดียว
อย่างแรกเลยคือ เราจะได้เรียนรู้ในมุมที่เราไม่เคยรู้มาก่อน เหมือนที่แอนนี่ก็อาจจะไม่เคยรู้เลยว่าบริษัทมีเครื่องบินเจ็ตที่บินไปกลับในเส้นทางที่เธอต้องการพอดี
อย่างที่สองมันทำให้อีกฝ่ายเข้าใจมุมมองของเรา เพราะการจะให้คำแนะนำที่ดีได้ เขาต้องลองสวมรองเท้าของเรา ต้องมองปัญหาจากมุมของเราจริง ๆ มันสร้างความเห็นอกเห็นใจขึ้นมา
ข้อที่ สาม คือ เขาจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของทางออกนั้น พอเขาเป็นคนช่วยคิด ช่วยเสนอทางออก มันก็เหมือนเป็นไอเดียของเขาด้วย เขาก็เลยอยากจะช่วยผลักดันให้มันสำเร็จ
และข้อสุดท้ายซึ่งสำคัญมาก มันคือการให้เกียรติขั้นสูงสุดค่ะ การขอคำแนะนำมันเหมือนเรากำลังบอกเขาว่า ฉันนับถือในสติปัญญาและประสบการณ์ของคุณมาก ซึ่งเป็นคำชมที่ใครๆก็อยากได้ยิน เหมือนที่เบนจามินแฟรงคลินเคยกล่าวไว้ว่า คนที่เคยช่วยเหลือคุณครั้งหนึ่งแล้ว จะเต็มใจช่วยเหลือคุณอีกครั้ง มากกว่าคนที่คุณไปช่วยเหลือเขาเสียอีก
แต่มีข้อแม้สำคัญมาก ๆ ดอกจันตัวโตเลยนะครับ ว่าทั้งหมดนี้ต้องออกมาจากความจริงใจเท่านั้น
ถูกต้องที่สุดค่ะ ถ้าเราแกล้งทำเพื่อหวังหลอกใช้ หรือพยายามจะควบคุมบงการคนอื่น หรือที่เรียกว่า manipulate คนเขาจะดูออกทันทีเลยนะ ว่าเราไม่ได้จริงใจ และมันจะให้ผลลัพธ์ที่ตรงกันข้ามเลย
และทั้งหมดนี้ก็คือหัวใจสำคัญของบทที่ ห้า พลังของการสื่อสารแบบไร้พลัง จากหนังสือ Give and Take ครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความเปราะบาง การตั้งคำถาม การพูดแบบไม่ฟันธง หรือการขอคำแนะนำ
ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ใช่การแสดงความอ่อนแอเลยค่ะ แต่เป็นวิธีที่ฉลาดมาก ๆ ในการสร้างความไว้วางใจ และสร้างสิ่งที่เรียกว่าความน่านับถือหรือ prestige ซึ่งจะทำให้คนอยากช่วยเหลือ อยากสนับสนุน และอยากทำตามอย่างเต็มใจในระยะยาว
สำหรับ episode ที่ ร้อย ของเราในวันนี้ ก็หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับแรงบันดาลใจ และลองนำเทคนิคดีๆ เหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคุยกับเพื่อนร่วมงาน คนในครอบครัว หรือใครก็ตาม
แล้วคุณจะพบว่าการเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ได้แปลว่าเราไม่มีพลัง แต่แท้จริงแล้วมันอาจเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เรามีได้ค่ะ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนที่ติดตาม Changemaker Library มาจนถึง episode ที่ ร้อย นะคะ จริง ๆ ยังมีรายละเอียดในหนังสืออีกมากที่เรายังไม่ได้เล่า ก็อยากชวนไปซื้อมาอ่านกัน เล่มนี้มีแปลภาษาไทยแล้วนะคะ วางขายมานานแล้ว
ก็ฝากติดตาม Changemaker Library ตอนต่อไปด้วยนะครับ และถ้าคุณชอบก็กดไลค์ ถ้าคิดว่าใช่ก็กดแชร์ จะได้ชวนเพื่อนๆมาร่วมเรียนรู้ด้วยกัน
แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Changemaker Library.